กราบสวัสดีวัยรุ่น scatter ทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้คุณกำลังรับชมอยู่ในช่อง paotung Channel นะ เราก็อยู่กันในเกมใหม่ค่าย PG นะ เกมใหม่มาก็จัดซะหน่อยมา เกมอะไรเนี่ย PG Super Golf Driver เหรอ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะ มา ก็รูปแบบเกม <laughs> รูปแบบเกมเห็นเนี่ยผมแค่เห็นหน้าตาเกมนะ ผมก็นึกถึงเกมไหมเนี่ย ไอเกมอะไรนะ Speed Winner อะ Speed Winter Winner Winner Speed Winner อ่ะเราไปดูตัวถูกตัวแพงกันก่อนแล้วกัน ไหนวะ อ่ะตารางการจ่าย อ่ะตามนี้เลย โอ้โหเดี๋ยวนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 12ไอ้นี่อีกแล้วสัญลักษณ์ โอ้โห สี่ scatter เข้าเมื่อกี้เห็นอยู่ เหมือนเป๊ะเลยปะเนี่ย อ่ะโอเคมา ถ้าอยากรู้ก็ต้องลองครับ เปิดโบไป ไม่มีให้ซื้อนะ ต้องหมุนเองนะ งั้นเราไล่ bet แล้วกัน ไม่รู้ว่าเข้ายากเข้าง่ายวะ bet 20ก่อนแล้วกันมา ทุน 5,000 ไปครับ ลุย 50 หมุนแรก เปิดโบไปเรียบร้อยแล้ว เฮ้ย อันนี้คือ Y เหรอ โอ้ย เป็นตัวคูณไม่ใช่ Y
멋지네요.
มันเหมือน
최고예요.
งั้นก็ คล้ายๆกับเกมไม่นี่เลยดิ แค่คล้ายๆนะ หลักการคล้ายๆ ไอเกมไอ้นั่นอะไออะไรวะ ผมลืมชื่อมันอะ ไอที่มันเป็น ภาพสวยๆหน่อย ที่แบบเป็นผีอะ ผีจีนอะ ชื่อเกมอะไรวะ ผมจำไม่ได้ละ เพราะว่า มันจะเปลี่ยนเหมือนกันไง มันจะเปลี่ยนเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าได้ประตูนรกนั่นอะมันจะเปลี่ยนเหมือนกัน มาดูกัน โอ้แต่ตอนนี้ แย่นะ ตอนนี้แย่นะ เออ หล่นลงมาดิ เออ ถ้าเปลี่ยนเหมือนกันมันก็จะ สวย เยอะๆ เยอะๆ อย่างน้อยๆ การันตีจ่ายรอบต่อไปแล้ว แล้วมีตัวคูณด้วย คูณ8แพงๆ ตัว เป็นตัว J ไง ไม่แพงเท่าไหร่ โอ้โห เลข10ไม่ไหลต่อด้วย อ่ะ ไปกันต่อ แต่ยังไม่ขาดทุน ยังไม่ขาดทุนเยอะ ไปมา หล่นมาหล่นมา หล่นมา เปลี่ยนเป็นตัว A ตัว A Q ไม่มี เนี่ยเหมือนกันเป๊ะ จะเปลี่ยนเป็นตัวที่มันไม่มี เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะ อ่ะ สวย อ่ะ ไปต่อ 17 หมุน 50หมุนก็ถือว่าไม่แย่นะถือว่าไม่แย่นะ50หมุน โดนไป เอ้ยแต่ชักไม่ดีละชักไม่ดีละ มาโดนตอน17หลังหมุนเนี่ยแหละมาโดนตอน15หลังหมุนนี่แหละชักไม่ดีละ อ่ะไป โอ้โห เพิ่มเบ็ดผมว่ามันก็จ่ายไม่แย่นะ ไปต่อครับอ่ะไปครับผมไม่รู้ว่ามันนานขนาดไหนอะผมอาจจะกอให้นะหรือก็ดูไปเลยเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีอ่ะไปครับ50หมุนเอาเดี๋ยวกดผิดกดถูกเลยไม่ได้เล่นค่าย PG นาน ไม่ค่อยจ่ายอ่ะอ่ะโอเคไป
화이팅! 최고예요.
อ่ะมา ละเมื่อกี้สั่งของกินไว้เขามาส่งพอดี ขออภัยด้วยครับไปกันต่อ เออ
화이팅!
เป็นตัวเคนะเนี่ยหมวกก็ได้ก๊อป เป็นตัวเคว่ะก็ยังดี
대박!
ก็ยังดีโอเควิสวย
멋지네요?
ตัวแพงต้องมาแล้วปะวะ ก๊อปมาได้บอกเลยว่าน่าจะแพงหนักไม่มี เยี่ยม โอ้โหอุ้ย3ตัว โอ้ มันไม่ใช่วายด้วยนะมันแบบมันจะเปลี่ยน โอ้ต้องแพงหน่อยได้ปะวะ
화이팅!
หมวก เพราะมันมีหมวกกับถุงก๊อปอะที่จ่ายอยู่อะ
멋있어요.
ไปต่อครับโอ้โห3ตัวอีกแล้ว อ่ะ คิวไม่มาด้วย สวย โอเค ไหลไป ถุงมือไป ผมว่าตัวคิวแล้วอ่ะเมื่อกี้เห็นมันมีกระแทกแล้วขึ้นมาเป็นตัวคิวแล้วมันดูจากตรงนี้ได้เลยเหรอวะ เดี๋ยวรอดูอีกทีเดี๋ยวรอดูอีกที ถ้าเกิดว่าใช่ก็แสดงว่าเฮ้ยมันอาจจะยังมีบั๊กอยู่เหรอ อ้าวโอ้โหไม่มา ไปต่ออีกตั้ง50หมุนแล้วกันมา เดี๋ยวค่อยเพิ่มเบ็ด ไม่เปลี่ยนว่ะมันต้องกี่ตัววะถึงจะเปลี่ยนอ่ะอันนั้นเกมอุ้ยอันนี้ดีแต่ไม่มีตัวคูณ3ตัวเหรอ ปึ๊บกระแทกมาเมื่อกี้ไม่ใช่ ผมคิดไปเอง เฮ้ยดอกเนี้ยสวยนะแต่ไม่มีตัวคูณว่ะ ถ้ามีตัวคูณอ่ะหนักครับมีตัวคูณนี่หนักเลยบอกเลยว่าหนักแน่ สวย ทำไมดอกสวยๆมันชอบไม่มีตัวจ่ายเอ้ยไม่มีตัวคูณวะอุ้ย คิวได้อยู่
최고예요.
ได้ลุ้นตึกตักตึกตัก มา ไม่มีเรียบร้อย โดนไป1,000ก็โอเค100จะ150หมุนแล้วเนี่ย3ตัวมันถึงจะเปลี่ยนให้นะ2ตัว1ตัวไม่เปลี่ยน แต่เกมนั้นอะ สปิริตอะไรสักอย่างนั่นแหละเกมนั้นอะมันเปลี่ยนให้นะ ตัวเดียวมันก็เปลี่ยน แต่นี่ต้อง3ตัวถึงจะเปลี่ยน โอ้โห ของจริงจัด สวย สวยงามมาก มันก็จ่ายตัวจ่ายแพงอยู่นะก๊อป ก๊อปก๊อปก๊อป ก็จ่ายแพงอยู่นะแต่ว่า ถ้ามันมา2ตัวมันจะขวางรายการจ่ายทันทีเลยไอ้คนตีก๊อปเนี่ย มีแต่ตัวถูกเปลี่ยนเป็นตัวอะไรก็ได้ตัว J เหรอรอบนี้ ตัว Q ไม่มี เยี่ยม ของจริง ดีครับ เกมใหม่ทั้งทีขอแบบบึ้มบึ้มหน่อยได้ป่าวะ ขอเปลี่ยนเหมือนกันทั้งแถบอะบึ้มบึ้มอะ เอาหน่อยโอ้โห วัดดวงไปเลยอะไหนๆก็มาถึงขนาดนี้ละไป วัดไปเลย เผื่อฟุก โอ่งมีกำไรสัก 2,000 ผมเลิกละ ให้ PG ผมโดนหนักไปหน่อยวะแต่ผมโดนไปตอนแบบไม่อัดคลิปด้วยนะค่าย PG ผมก็เลยไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ ต้องขออภัยสาย PG จริงๆนะ คือโดนไปเยอะจริงว่ะเปลี่ยนเป็นตัวอะไรอ่ะเนี่ย เป็นหมวกไม่มีตัวจ่ายเอ้ยฟรีเกมมาแล้ว bet 50โอเค มาแล้วโดนไปแค่ 2,000 ไง
시작 해요.
bet 50ผมไม่เคยเห็นฟรีเกมเกมนี้นะ ยังไม่เคยเล่น แต่เคยแบบมาหมุนธรรมดาไปแล้ว เออดีว่ะ จ่าย5 บาท เกือบ10 เท่านะ มันจ่ายมา10 เท่าจากเดิมพันเราอะ ถามจริงเหอะ นี่ถามจริงๆจะไม่จ่ายเลยเหรอ ตัวคูณมันน่าจะค้างไว้นะเกมเนี้ย มันค้างแต่ไม่มีตัวจ่ายสวยเลยอะแบบ
대 박!
เปลี่ยนเป็นตัวที่มันมีหน่อยถุงก๊อปหรืออะไรก็ได้ขอร้อง ตัว A ก็ยังดีวะ
최고예요.
1,400วินไปหนึ่งที โอ้โห คือว่าถ้ามันไม่จ่ายอย่างเงี้ยผมคงต้องเลิกว่ะ ยอมขาดทุนหรือไม่ก็ ถือว่าจ่ายน้อยมากเลยนะเป็น50ถือว่าจ่ายน้อยมาก ขอลองอีกสัก1,000 1,600 1,700แล้วกันเนี่ยเดี๋ยวเหลือ 3,000 ผมเลิกละถ้าเกิดไม่ดีเดี๋ยวไปค่ายอื่นกัน เล่นค่ายอื่นดีกว่า โอ้โห ขอบึ้มบึ้มขอหรือไม่เท่าทุนเนี่ยผมไปเลยนะ ยากว่ะผมว่าน่าจะหมดก่อน รอบแก้ตัวไม่มีมาเลยเหรอ
화이팅!
อันนี้การันตีจ่ายแน่นอนมีวายแถว2
대박! 잘했어요.
โอ้โหไม่จ่ายต่อด้วย เปลี่ยนเป็นเจ๊ไม่มี
화이팅!
ตัวอะไรอ่ะ โอ้
잘했어 요.
เปลี่ยนเป็นตัวถูกๆอ่ะ
화이팅!
เป็นตัวอะไรอ่ะเนี่ยกระจาย เพราะมัน3แถว10
멋지네요.
ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เกมนี้สู้เกมพูดไม่ได้นะเกมพูดสนุกกว่าแล้วก็ได้ลุ้นด้วย ผมว่า เต็ม10ผมให้อยู่ประมาณ 6-7 อ่ะเกมเนี้ยประมาณ6 6-7 ต้องใช้ดวงอ่ะดวงซ้อนดวงอ่ะเกมเนี้ย เองทั้งสองที่สุดท้าย อ่ะโอเคครับพอดีกว่า ว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เกมนี้อ่ะใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ ฝากกดติดตามด้วยนะเจอกัน